มาจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดไม้กวาดนำป้าเด้อจ้ะ เฮ็ดไม้กวาดขายกันเนาะ เพื่อเฮาอีได้มีรายได้ เอาไว้ใช้ไว้สอยแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็พร้อมแล้วจ้ะ พร้อมที่ไปเฮ็ดแล้วเนาะ นี่ป้าก็อีแช่ด้ามไว้ แต่เช้าๆ ป้าก็ลุกออกมาเฮ็ดด้ามเนาะ แต่เช้าๆ เฮ็ดด้ามแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้เนาะ แช่น้ำไว้แล้วก็พร้อมที่เฮ็ดเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดได้จักอัน เมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดได้หกอันหนึ่งเนาะ เฮ็ดแล้วก็เอาทาขี้ยางไว้ ตากไว้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้า รับออเดอร์ลูกค้ามารัวๆ เนาะ ก็เลยต้องตั้งใจเฮ็ดเนาะ งานก็หลายเนาะ นี่ <laughs> อันนี้เอามาแช่น้ำไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะ ป้าจับเป็นลูกๆ ไว้ก่อนเนาะ จับเป็นลูกนี่บ่ง่ายเนาะทุกคนเนาะ บ่ยากเนาะ จับเป็นลูกๆ นี่บ่ยาก อันนี้ป้าแช่น้ำไว้แล้ว จับเป็นลูกบ่ยาก เฮาจับเป็นลูกๆ ไว้ เรียงกันไว้ ให้มันได้ด้ามหนึ่งก็ค่อยมา อันนี้หนาโพดเนาะ อันนี้แบบนี้หนาโพด แล้วค่อยมาเบิ่งกะตอนที่ป้าเฮ็ดต่อไปเนาะ มาจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็มาเฮ็ดด้ามก่อนเนาะ มาเฮ็ดอัน ผ่าก่อนเนาะ มาผ่าด้ามก่อนเนาะ มาเบิ่งป้าผ่าเด้อจ้าเด้อ อันนี้เฮาจุ่มน้ำมาแล้วเนาะ จุ่มน้ำมาแล้วก็มาผ่า โอ้ ต้องใส่แว่นตา ก่อนที่เฮ็ดเฮาก็ต้องมาผ่าด้าม แปลงด้ามให้งามๆ ดีๆ ก่อนเนาะ ถ้ามันแข็งมันก็บ่งอเนาะพี่น้องเนาะ ต้องพิถีพิถันตรงนี้เลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้สำคัญที่สุดเลยจ้ะเด้อ อีกก้อนเนาะ พอเซน้ำมาแล้วเราก็ให้มันอ่อนแล้วเราก็มาจักเนาะ มือป้า บ่งามหรอกเด้อพี่น้องมือป้าบ่แม่นมือคนที่ ว่า อยู่ซื่อๆจงเล็บไว้ยาวทรงดวงเนาะ บ่แม่น เล็บมือ คนที่เป็น เศรษฐีมีมั่งปานนั้นเนาะ คนเบียกคนงานมือเขากาอีบักใหญ่หน้าขึ้นปื้น นี่ยังแข็งอยู่เลยไม้มันหน้าเนาะ ถ้ามันตรงนี้บ่อ่อนแล้วมันอีบ่นี่มันอ่อน บ่อ่อนแล้วมันอีบ่ บ่งอเนาะ มาเริ่มกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ถุงมือก่อน ก่อนอื่นก็ คิดฮอดคิดถึงกับ FC ที่ บ่ว่า FC คน เก่าบ่ว่า FC คนใหม่เด้อจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็ มาเบิ่งป้าเฮ็ดนำกันเนาะ มาเว้านัวร่วมม่วนกันเนาะมีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้ะ คอมเมนต์เข้ามาถามเนาะ ถามว่าป้า อยู่บ้านใดอำเภอใดบางคนเข้ามาใหม่บ่รู้จักว่าป้าอยู่ไสเที่ยก็มีเนาะค่ะเนาะ เอ้ใส่แว่นตาก็บ่เคยเห็นหู นี่ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้ะเด้อมาถาม ว่าป้าอยู่ บ้านใดอยู่อำเภอใดเฮ็ดอยู่หม้องใดหยังก็อัน ถามเข้ามาได้ป้ายินดีตอบรับทุกคอมเมนต์เนาะ <coughs> โอ้ยจะมักน้ำลายตัวเอง <coughs> โอ้ย โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ อันบางคนเห็นเนาะ คลิปป้าเด้งขึ้นไปหน้าเฟซ เห็นว่าป้าเฮ็ดเป็นตาอยากเฮ็ดนำ เพิ่นก็คอมเมนต์มาแล้วก็มาเรียนนำพร้อมก็มีเด้อค่ะเด้อ มาเรียนไป เพิ่นว่าบ่อยากหายใจ ถิ่มไปซื่อๆ ว่าซั่น เรียนมื้อเดียวก็เป็นแล้วจ้ะ เป็นตั้งแต่อันแรกพุ้นนะจ้ะ แต่ว่ามันอีงามบ่งามเท่านั้นเนาะ ว่าแต่มันอีงามบ่ เฮ็ดให้ป้าเบิ่งว่า เฮ็ดไปซะนี้ถึกบ่ป้า เฮ็ดแล้ว เฮ็ดจั่งใดมันยังอีโค้ง มันยังอีว่าดี แล้วก็มันยังอีบ่ห่าง เพิ่นก็ถามเนาะ เฮ็ดเป็น เพิ่นก็เฮ็ดมา เป็นเบิ่งยูทูบของป้าก็เฮ็ดเป็นมาได้แล้วเนาะ แล้วก็มาเหมือนกับมาสอบอีกใหม่เทื่อหนึ่งนะเนาะ ว่าอีผ่านบ่ผ่านซะนี้นะเนาะ ก็หาเด้อจ้ะ ทักทายกันเข้ามา แชทเข้ามาถามป้า ช่วงนี้หน้าแล้งแล้ว ว่างๆ แล้วเนาะ ช่วงว่างๆ แชทกันเข้ามา มาถามป้า อยากเอาไปเป็นอาชีพ อยากไปเฮ็ดงานฝีมือแบบนี้ อยากเอาไปเฮ็ดเป็นอาชีพ เพื่อเฮาอีได้มีรายได้หลายๆ ทางเนาะ หลังจากเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้ว เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำแล้ว ว่างๆ เฮาก็มานั่งเฮ็ดไม้กวาดขายเนาะ บางเทื่อมาบ่ค่อยได้ว่างจักเทื่อเด้อ ลูกค้าสั่งมาก็ได้ ลูกค้าสั่งมารัวๆ ลางเทื่อป้าบ่ว่าง บ่ได้ว่างจักเทื่อ เมื่อใดว่างปึ๊บป้าก็ไปสวนเนาะ ไปเบิ่งต้นไม้ต้นไม้เนาะ ที่ป้าปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้เพื่อให้ลูกให้เต้าได้อยู่ ได้มีตุหั้นมีนี่กินเนาะ โอ้ย หยิบได้อันกะจับลูกไว้บ่หลาย ต้องได้หยิบเอา อาดอีซาเด้อจ้ะเด้อ นี่เป็นแบบนี้เนาะ กะหมุนมานี่ปึ๊บ ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็เบิ่งใหม่ได้เด้อจ้ะ เบิ่งไปนำกันเนาะ บ่ว่าแต่อีอยู่ภาคใดเนาะ FC ของป้าอยู่ภาคอีสานนะเนาะ หลายส่วนมากภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้เนาะ ภาคใต้แถวชุมพร แถวทางปัตตานีเนาะ ก็เป็น FC ป้าเนาะ เมื่อนั้นว่าอยู่ชุมพรหรืออยู่ไสเนาะ อันคอมเมนต์มา ว่าเบิ่งป้าทุกคลิปแนว แต่ว่ายังบ่ได้ลองเฮ็ดเบิ่งเทื่อว่าซั่น <laughs> นี่โค้งขึ้นนี่เนาะ โค้งแบบนี้ โค้งแล้วเราก็กำไว้แน่นๆ เนาะ กำตรงนี้ไว้แน่นๆ เฮ็ดเป็นแล้วก็เบิ่งได้ใหม่ได้เด้อจ้ะ คันเสียงบ่ดังฟังบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าบ่มักติดไมค์ <laughs> บ่มักใส่ไมค์ เวลาทำคลิป ป้าก็อีเว้าไปตามธรรมชาติของป้านี่นะเนาะ โอ้บ่ได้จับใบลาย ได้จับไม้อัน แว่นไม้ลาย ใส่แว่นตาเบิ่งโทรศัพท์หลายก็ตามืดตามัวน้อย อายุหลายเข้ามาเท่าใดก็ได้ งานอาชีพการทำไม้กวาดนี่เฮามีฝีมือติดตัวแล้ว เฮาก็อีเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ มีผู้ซื้อมีผู้สั่งเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่า เฮาค้านเฮ็ดจนว่าเฮาเซาเฮาเฮ็ดบ่ได้พุ่นเนาะ เห็นที่ผ่านมาเนาะ ปู่ย่าตายายที่เพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นก็เฮ็ดมาจนว่าเฒ่าเราป่วยเราสู มันมีงานทำมีรายได้ให้ตลอดจนนะตลอดชีวิตเฮาเด้อจ้ะเด้องานนี้นะเนาะ งานทำไม้กวาดเนี่ย เพราะว่าทุกหลังคาเฮือนก็จำเป็นต้องใช้เนาะ แล้วก็พอมาแบบนี้แล้วเราก็เอาโป้มือนี้ดันเนาะดัน เฮ็ดให้มันโค้งเนาะ เชือกนั่นคืออย่างยาวๆแต่ เบิ่งโทรศัพท์หลายป้าตาป้าก็บ่ค่อยแจ่มเนาะ บ่ค่อยเห็น มัวๆไปละ คือตาผู้หนุ่มผู้น้อยคืออีแจ่มดีเนาะเห็นคักเห็นดี ได้จักอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้สหายได้17อันหนึ่ง17แล้วก็18ลืมบ่ได้โค้งกะลืมบ่ได้โค้งกะแย่เอาซะนี่เด้อจ้ะเด้อซอดเอาซะนี่เด้อ ซอดเอาแบบนี้ 19 ด้ามมันน้อยเนาะด้ามน้อยนี่เฮ็ดบ่ค่อยปานใด ด้ามน้อยหลายก็เฮ็ดมันวิดมือ มันหนาวบ่ค่อยดี มันมักขี้โลดลงมา ด้ามใหญ่ก็คนมักคน ผู้หนุ่มผู้น้อยบ่มักกวาดไหมอะ บ่ค่อยที่ปานใดเด้อป้าเฮ็ดด้ามน้อย ด้ามน้อยแดใหญ่แดคะกันไปเนาะเวลาเรา เฮ็ดอัน ส่งลูกค้าเนาะ บางคนก็ เรียกเอาด้ามกับน้อย ให้มันเหมาะมือเนาะ ถ้ามันห่างเนาะถ้ามันรูดแล้วห่างมาเราก็เอาน้ำใส่ได้เด้อให้มันเสามืนเนาะมันบ่มืนดีเนาะเอาน้ำแจ๊ะๆนี่ เอาน้ำแจ๊ะๆมันให้มันบ่มืนเนาะมันก็อีทีเนาะ ป้าก็เลี้ยวๆก็อีมาฟัน อันนี้ ก็อีตรงเคาะ เหียแบบนี้เราก็ แล้วแต่เราอีถนัดแบบใดเนาะ ยังห่างอยู่เราก็ดุนเข้าไป ให้ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเด้อจ้ะ เบิ่งแล้วก็นำไปต่อยอดได้เนาะ เอาไปเฮ็ดไปต่อยอด เอาไปเฮ็ดขาย เฮ็ดใช้ เฮ็ดขายได้เด้อจ้ะ ป้าบ่ได้หวงวิชาเนาะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ป้าก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ขอให้ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปป้าอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีสุข ป้าขอกล่าวคำว่า สวัสดี